อ่ะทีนี้ต่อไปมาดูซิคุณครูของเขาชื่ออะไร English teacher ก็คือคุณครูภาษาอังกฤษอ่ะชื่ออะไรคะอันนี้ J E N N Y อ่านว่า Jenny Jenny K A Y A Y เป็นสระเสียง ยาวออกเป็นเสียง A ใช่ไหมคะ ออก K A K Jenny K ครูของเขาชื่อ Jenny K อ่ะ My English teacher's name is Jenny K นะคะ คุณครูภาษาอังกฤษของฉันชื่อ Jenny K อ่ะ ต่อไปมาดูซิอ่ะคำนี้อ่านว่า favorite นะคะ favorite favorite subjects คำว่า subject ก็คือวิชาที่ชื่นชอบ อ่ะ เจนนี่อ่าอะไรนะ คริสตินเขาชอบอะไร My favorite subject is English. My favorite subject is English นะคะ วิชาที่ฉันชื่นชอบก็คือวิชาภาษาอังกฤษอ่ะต่อไปมาดู favorite food อันนี้เห็นไหมคะ food ส่วนเท้าจะเรียกว่า foot favorite food คืออะไรคะ อาหารที่เขาชอบคือพิซซ่า พูดว่าอะไรคะ My favorite food is pizza. My favorite food is pizza. อาหารที่ชื่นชอบของเขาก็คือพิซซ่านั่นเองนะอ่ะมาดูซิว่า favorite sport เขาชอบอะไร sport ก็คือกีฬาที่ชื่นชอบ favorite sport กีฬาที่ชื่นชอบเขาชอบอะไรคะ tennis ชอบเทนนิส เวลาพูดพูดยังไง My favorite sport is tennis. My favorite sport is tennis. กีฬาที่ฉันชื่นชอบก็คือเทนนิสนั่นเองนะคะเดี๋ยวใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะจบแล้วอ่ะอันนี้ favorite pet คำว่า favorite ก็คือที่ชื่นชอบ pet ก็คือสัตว์เลี้ยงที่ชื่นชอบ favorite pet คนนี้เขาชอบอะไร เขาชอบ dog เวลาเราทำเป็นประโยคก็จะเป็นอะไร My favorite pet is dog. My favorite pet is dog. สัตว์เลี้ยงที่ฉันชื่นชอบก็คือ สุนัขนั่นเอง